สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดขอบคุณนุ่น-ต๊อดบริจาคเครื่องผลิตออกซิเจน10เครื่องช่วยผู้ป่วยโควิดปิดทองหลังพระไม่ออกสื่อเรียกว่าเป็นคู่รักใจบุญที่มักพากันควงคู่ทำสิ่งดีๆและเวลาบริจาคให้ความช่วยเหลือแต่ไม่ค่อยได้โพสต์รูปออกสื่อสำหรับนักแสดงสาวนุ่นวรนุชและสามีนักธุรกิจต๊อด ปิติซึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานทั้งคู่ก็เพิ่งได้บริจาคเงิน50ล้านบาทเพื่อสนับสนุนการทำงานของโรงพยาบาลต่างๆที่รับหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วยจากการติดเชื้อโควิดซึ่งล่าสุดวันที่ 4 กรกฎาคมเพจดังหมอแลบแพนด้าก็ได้โพสต์ขอบคุณหลังทั้งคู่บริจาคเครื่องผลิตออกซิเจนมาช่วย10 เครื่องขอบคุณคุณต๊อดคุณนุ่นส่งเครื่องผลิตออกซิเจนมาช่วย10 เครื่องดีใจกับผู้ป่วยด้วยครับซึ่งภายหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาชื่นชมจำนวนมากถึงความน่ารักและใจบุญของทั้งคุณนุ่นและคุณต๊อดเพราะที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ร่วมบริจาคช่วยผู้ป่วยโควิดมาโดยตลอดขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ